สวัสดีครับนะในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหานะครับเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมในส่วนของ Capcut Desktop กันนะครับ เรามาจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราเปิดเจ้าตัวโปรแกรมและทำการลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่าทางด้านซ้ายของเรานะครับ ก็จะเป็นชื่อบัญชีที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบ Facebook หรือ Google ก็สามารถเข้าสู่ระบบของมันได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานเนี่ยเรามาดูการตั้งค่า ผมคิดว่าในส่วนนี้น่าจะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับทุกคนนะครับ ลองไปที่นี่ครับทางด้านขวาบนนะครับ ที่คำสั่ง setting นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งที แล้วเลือกที่คำสั่ง setting เลยครับ หรือการตั้งค่านั่นเองนะ ในนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะ ให้เขาเนี่ยทำการเซฟไฟล์ของเรานะครับ พวก material ต่างๆเนี่ยไว้ที่ไหน พวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนที่หรือที่ทำการบันทึกได้นะ ต่อมานะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับกับทุกๆคนนะที่ไม่เก่งเรื่องภาษานะ เราสามารถมาเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ เครื่องมือต่างๆของเจ้า Capcut Desktop เนี่ยเป็นภาษาไทยได้นะ เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นทันที เมื่อเราเปลี่ยนภาษาไทยไปที่คำสั่งนี้ครับ language หลังจากนั้นนะครับในนี้ก็จะมีภาษาต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้เลย แล้วก็คลิกที่ตกลงเลยครับ เจ้าตัว Capcut นะครับก็จะทำการ restart ตัวเองแป๊บหนึ่งนี่ เพียงเท่านี้ครับเจ้า Capcut ของเรานะก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเราก็สามารถเริ่มต้นการใช้งานได้ง่ายขึ้น และในส่วนของ Capcut ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นในรูปแบบ Free User นะครับ ก็เราสามารถใช้งานได้แบบฟรีๆนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรที่มากกว่านี้ อย่างเช่นพวกเอฟเฟกต์ฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาปิดเอาไว้นะครับ เราจะต้องเข้าไปเสียตังค์นะครับ เพื่อใช้ในส่วนของ Pro นะครับ แต่ในส่วนวันนี้นะครับ เราจะแนะนำในส่วนของ Free User กัน ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น ฝากติดตามด้วยครับ